สวัสดีครับแม่คิดครับ
สวัสดีค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมเขยอีสานใต้ก็มาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันของแม่คิดครับคลิปนี้เป็นคลิปที่สองในงวดนี้ของคุณแม่ครับก็คือเป็นคลิปโค้งสุดท้ายในงวดของวันที่ สิบหก มิถุนายน หกสิบแปด ครับ อ่าเลขของคุณแม่คิดในงวด อ่าก่อนก็เข้าสามตัวครับแล้วก็งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ก็คือเข้าเลข สองห้าห้าสองเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ครับคุณแม่ก็ถือว่าเป็นคนที่ฝันแม่นมากๆครับในช่องของเขยอีสานใต้ครับวันนี้เรามารับชม เรื่องราวความฝันของคุณแม่คิดด้วยกันครับว่าตัวของคุณแม่ฝันว่ายังไงบ้างแล้วก็ได้แนวทางตัวเลขมาฝาก เอฟ ซี ทุกๆท่านเป็นตัวเลขตัวไหนเนาะครับท่านผู้ชมก็ดูไว้เพื่อความบันเทิงก็ได้ดูไว้เพื่อเปรียบเทียบกับเลขของท่านผู้ชมก็ได้ครับทุกสิ่งทุกอย่างก็คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับเดี๋ยวเรามาฟังความฝันของคุณแม่ด้วยกันครับ แม่ฝันตั้งแต่มื้อใดครับฝันนี่ครับ
กำลังได้ฝันเมื่อคืนนี่ค่ะ
อ๋อก็คือ
ข้าจะไปงานเขา
อ๋อ
ข้าจะไปงานศพเขาก็เลยกันกำลังได้อยู่ได้กรีดยางกำลังได้นอน
อ๋อคือบ้านนี่ก็เสียเสียอีกแล้ว
เสียหลานชาย
อ๋อเผาแล้วบ่ครับแม่
เผาตั้งแต่มื้อวันจันทร์
อ๋อเผาไปแล้ว อืมก็เพิ่งเพิ่งเสร็จแม่นบ่ครับ
ค่ะ
อืมโอเคครับ เดี๋ยวให้คุณแม่เว้าเรื่องราวความฝันให้ฟังหน่อยครับว่าคุณแม่ฝันเห็นหยังแหน่ครับเมื่อคืนนี้ครับ
ฝันว่าสิพากัน ขึ้นรถว่าสิไปเฮ็ดบุญ
ครับ
จักสิไปวัดใดดอกก็บ่ฮู้ว่าวัดเนาะมันบ่ฮู้มันจำบ่ได้ บัดนี้ก็ว่าแต่ว่าไปวัด ว่าสิไปเฮ็ดบุญไปนำผู้เฒ่าสามคน ผู้เฒ่าก็มีแต่ผู้เฒ่าเฒ่าๆดอก สามคนน่ะ บัดนี้ก็เลยว่า เอ้ยไปเฮ็ดบุญกันเนาะอันแม่ใหญ่พ่อใหญ่ ไปนำกันสามคนเฮาว่าซั่น ก็เลยพากันขึ้นรถ ไปเฮ็ดบุญแล้วกำลังออกมา ออกมาแล้วบัดนี้ก็มีเด็กน้อย มาขายผักให้ ขายกำละหกสิบสองบาทดอกยายเพิ่นว่าบ่เอาหลายดอกเพิ่นน่ะ กำละหกสิบสองบาทดอก กำลังว่าสิเอาขึ้นรถมาว่าสิเอามา อันเฮือนมากินเฮ็ดกินอยู่เฮือน บัดนี้ก็เลยว่า โอ๊ยขึ้นรถก่อนเด้อยายขึ้นขึ้นติล่ะพ่อใหญ่แม่ใหญ่ขึ้นขึ้นเดี๋ยวสิพาเมื่อ บัดนี้ก็เลยว่า อัน ขึ้นแล้วแม่กับคนขับรถเองนะก็ถอยรถถอยเราจังไดจังหู ขับขึ้นมาขับขึ้นมาก็มาถืออันนี้ มาตกอันห้วย ห้วยบ่แม่นห้วยใหญ่ดอกห้วยน้อยๆ มันเป็นแบบตะห้วยล่ะแต่มันเป็นห้วยน้อย มันบ่แม่นตะคองนะ ก็เลยขับจังไดเหยียบจังไดก็บ่เหยียบบ่ขึ้นเฮ็ดจังไดก็บ่ขึ้น แม่ก็เลยว่าห้วย มันคือบ่ขึ้นเหยียบจังไดก็คือบ่ขึ้น เหยียบเร่งขึ้นเร่งขึ้นก็บ่ขึ้นให้ เฮ็ดจังไดน้อนี่แม่ว่า ห่วย พ่อใหญ่สุกบ่ ปานนั้นกับสุกบ่ โอ้ยเฒ่าปานนี้อย่าไปสุกมันแม่ว่าอย่าไปสุกมันทิ่มไว้นี่ละ เดี๋ยวสิลองอีกก่อนจักงวดจักอันเที่ยวนึงไหมก็เลยว่าลองอีกก่อนเบิ่ง ก็เหยียบเหยียบแห้งจมลงจมลง แห้งจมลงบัดนี้ก็เลย ห่วย ตื่นกันสะดุ้งตื่นเลยมันเหยียบบ่ขึ้นหลายมันก็เลยสะดุ้ง ก็เลยว่าเอ้า กูจังได๋กูจังฝันแนวนี้ว่าซั่นดอก ไปกับผู้เฒ่า
ครับ
ไปกับผู้เฒ่าสามคน ก็เลยแม่ก็เลยว่า สงสัยเขาให้กู โชควาสนาแล้วละบุญวาสนากูไปเฮ็ดบุญน้ำลูกน้ำหลานเขาเขาเขาให้กูแล้วละแม่เลยว่า <laughs> เมื่อขึ้นมา
ครับ
ก็ เมื่อขึ้นมาก็เลย ตื่นเลย แต่ว่าเหล็กบันไดอยู่เหล็กนั่น กับเด็กหน่อยให้
ครับ
หกสิบสองกับไปกับผู้เฒ่าแม่ก็เลยตีสามเก้า
อ๋อ
กับผู้เฒ่ากับทะเบียนรถคันนั้น
ครับ
ทะเบียนรถคัน อันศูนย์เก้า ศูนย์สามเอออันศูนย์เก้าเก้า ศูนย์เก้า
ทะเบียนรถแม่นะเก้าศูนย์เก้าสาม
เก้าศูนย์เก้าสาม
ครับเพราะผมจำได้แม่นเลยคุณแม่ชอบฝันเกี่ยวกับรถคันนี้
แม่น แม่นแม่นแล้ว
แม่จำ
ไม่จำบ่บ่ได้
ครับ
จำตลับตันไง
ก็คือรถของคุณแม่ที่ฝันเนี่ยคันนี้ใช่ไหมครับ
แม่น
คันที่อยู่ข้างหลัง
แม่น
ครับเดี๋ยวผมไปถ่ายทะเบียนให้ดูครับท่านผู้ชมครับ ก็คือตัวของคุณแม่คิดนะครับ ฝันในรอบนี้ครับเดี๋ยวผมเรียบเรียงให้เนาะครับ ฝันว่าตัวเองนะได้ไปทำบุญ
จ้ะ
ครับกับคนแก่สามคน
จ้ะ
ครับคนแก่นี่เป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายครับ
ผู้หญิง ผู้หญิงเฒ่าจนว่าค่อมละ
ทั้งสามคนเลย
ทั้งสาม
ครับ ก็คือเป็นผู้หญิงทั้งสามคนครับท่านผู้ชมไปทำบุญด้วยกันครับโดยใช้ รถคันนี้เป็นยานพาหนะในการไปทำบุญ ครับ แล้วก็พอไปทำบุญเสร็จก็มาเจอคนขายผักแต่เป็นเด็ก
จ้ะ จ้ะ
ครับที่คุณแม่บอกเนาะเป็นเด็กครับเขามาขายผักให้ผักนี่เป็นผักอะไรครับแม่
เป็นผักเกษตรเกษตรน้ำเฮานะแต่ว่า มันหยอดมัน มันขาวแห้ง เป็นผักเกษตรล่ะ
เป็น อ๋อ
เกษตรน้ำนะ
ครับครับคุณแม่ก็เลยว่าสิเอามาผัดกิน
แม่น
ครับ อ่าเพิ่นมาขายให้หกสิบสองบาท
แม่น
ก็ทราบว่าเพิ่นบอกเลขเนาะแม่เนาะ
แม่ก็คิดว่าอยู่
ครับ
ว่าคิดว่าเขาบอกเลขแม่อยู่
ครับ ก็คือหกสองครับท่านผู้ชมระวังเก้าสองเนาะครับ แล้วคุณแม่ก็บอกว่าตัวเองจะตีตัวเลขเพิ่มก็คือมีคนแก่สามคนนั่งรถไปด้วยก็เลยตีว่าสามเก้า
อืม จ้ะ
ครับเพราะว่าสามคนเนาะ
จ้ะ
แล้วผู้หญิงบางคนก็ตีเป็นเลขสามด้วยเนาะแม่
จ้ะ
บางคนก็ตีเป็นเลขสี่ ครับท่านผู้ชมครับแล้วหลักๆก็คือใช้รถคันนี้ในการเดินทางไปมาเนาะครับแล้วรถคันนี้ครับท่านผู้ชมที่อยู่ข้างหลังแม่คิดนะครับ
จ้ะ
มันตก ถอยตกหลุมตกคลอง
ถอยตกหลุม ตกตะคอง
ครับ แต่คลองน่ะเป็นคลองน้อยๆเนาะที่ที่คุณแม่ว่าครับท่านผู้ชมครับ
คลองน้อย ตะคองน้อย
ครับ อ่า พอเหยียบปานใดก็รถก็บ่ขึ้น
บ่
ยังตกอยู่คือเก่า
ตกอยู่คือเก่า
ขับจนเมื่อยบ่ครับแม่
ขับจนเมื่อย
ครับ คนขับคือเป็นคือแม่เอง
แม่
ครับ ในเรื่องจริงนี่คุณแม่คิดขับรถบ่เป็นเนาะ
บ่
ที่คุณแม่เว้าสู่ผมฟังหลายเที่ยแล้วเนาะ
บ่เป็น
ครับ แล้วเวลาฝันเกี่ยวกับรถคันนี้ยามใดนี่เลขมักออก
แม่น
ครับ จนผมจำทะเบียนรถคันนี้ได้แล้วครับแม่
<laughs> แม่นจำบ่ได้กันตั้งแต่แม่ก็หลง
ครับครับคุณแม่ยกตัวเลขให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับ ครับ อันนี้คือตัวเลขที่คุณแม่คิดให้ผมเขียนให้ครับท่านผู้ชมครับ ก็คือ หกสอง ระหว่าง เก้าสอง แล้วก็ สามเก้า เป็นตัวเลขที่ตีเพิ่มเติมเนาะ
จ้ะ
แล้วก็รถคันนี้ครับ ตกคลองครับท่านผู้ชม ก็คือทะเบียน เก้าศูนย์เก้าสาม ครับ ก็ระวัง หกศูนย์หกสาม ไว้ด้วยเนาะ แล้วก็อย่าลืมตัดเล่นด้วยครับ
จ้ะ
ถ้านำไปประกอบการเสี่ยงโชคครับ เดี๋ยวคราวนี้ผมจะให้ดูทะเบียนรถคันนี้ครับท่านผู้ชม อ่า นี่ครับ อันนี้ก็คือรถของแม่คิดเองครับ เก้าศูนย์เก้าสาม ครับ ครั้งแรกที่ผมเคยมาทำคลิปของคุณแม่คิดครับ รถคันนี้ครับออกตรงๆเลยครับ เกี่ยวกับทะเบียนครับ ที่อ่าเริ่มแรกที่เราเคยอ่ามา อ่าทำคลิปเนาะแม่เนาะครับ
จ้ะ
ที่คุณแม่เคยเว้าคลิปไปผมหลายเที่ยแล้ว รถรถคันนี้ก็ออกดูดูเนาะแม่
จ้ะ
ครับ ในงวดนี้ฝันเกี่ยวกับรถคันนี้แล้วก็ขอให้ออกตรงๆเนาะแม่
จ้ะ
ครับขอให้ออกสามตัวแต่ท่านผู้ชมนำไป
จ้ะ
ซื้อเนาะแม่
จ้ะ
ครับครับ อ่าสำหรับคลิปแนวทางความฝันโค้งสุดท้ายของแม่คิดครับท่านผู้ชม ก็มีประมาณนี้ ครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านครับมีแต่ความสุขนำตัวเลขไปประกอบการเสี่ยงโชคก็ขอให้ได้เงินได้ทองกันสุผู้สุคนครับคุณแม่มีหยังสิเว้าเพิ่มเติมอีกบ่ครับผม
ก็บ่มีก็ขอให้แต่ เอฟ ซี ให้อยู่ดีมีแรง ให้ถูกรางวัลที่หนึ่งล่ะค่ะ
ครับ ครับสาธุครับแม่ขอบคุณครับ